ดูต้นทุเรียน จะสมบูรณ์ครับผม ฐาน ฐานโคนต้นต้องดีครับ ฐานโคนต้นไม่ต้องสะอาดมากก็ได้ หญ้ามันจะ ช่วยทำให้ดิน บริเวณนี้ไม่แน่นครับ ให้มีรากหญ้ามั่ง เพราะว่ามันอยู่กับต้นไม้ใหญ่นี่ไม่ต้องกลัวต้นไม้ใหญ่มันจะคุม หญ้าพวกนี้ก็แค่เป็นเบี้ยเบี้ยล่าง คราวนี้รากมันจะ หากินบริเวณนี้ ทำให้ ดินบริเวณนี้ไม่แน่นครับมีความชื้น คุมหน้าดินไว้หน่อยหนึ่ง ก็ดอกออกเองครับ เนี่ย ดอกออกเองไม่ได้ใช้สารอะไรทั้งสิ้น ก็มีร่วงมั่ง ติดมั่งปล่อยมันไปก่อน เอาลำต้นไว้ให้มันใหญ่ครับ เลี้ยงกิ่ง เลี้ยงกิ่งนี้ กิ่งนี้ ให้มันใหญ่ให้มันแบน ให้มันได้ทรงสวยครับเนี่ย ดูเราจะเลี้ยงกิ่งนี้ กิ่งนี้ให้มันแบนออก เพราะเวลานั้นเดี๋ยวติดมันก็จะติดให้เอง ดูต้นนี้ ใบดีครับ ปลูกแบบ ไม่ได้ใช้สารเคมีเท่าไหร่ ระบบน้ำก็ยังเป็นระบบน้ำแบบ ท่อ พี อี อยู่นะครับใช้สองหัว ต้นนี้ ก็ดูทรงทรงต้นได้ ได้ดีต้นนี้สูงประมาณ เจ็ดเมตรครับ ต้นนี้ ความสูงเจ็ดเมตรทรงพุ่มก็ ไม่ต่ำกว่า หกเมตร ดู ถือว่า ถือว่าไปได้ดีครับต้นนี้ มีหวัง มีหวังได้กิน ก็เลี้ยงมันไปก่อนเลี้ยงต้นไปก่อน สมบูรณ์ดี ยอดมาเรื่อยๆครับ ต้นมันจะงามมันก็งามของมันเอง เราก็บำรุงช่วยมันนิดหน่อย ส่วนต้นไหนที่ว่ามันบำรุงไม่ดีหรือเป็นโรคมันก็จะตายอย่างนั้นแหละมันก็จะตายของมันไปเองเราเตรียมปลูกใหม่ครับอันนั้นไม่ยาก แต่ก็จะเสียเวลาอยู่ แค่ตัดหญ้ารอบบริเวณมัน ก็เนี่ย ดอกไหนอยากร่วงก็ร่วง ดอกไหนอยากออกมาใหม่ก็ออก ปล่อยมันไปก่อน ต้นนี้ ต้นนี้ก็ กิ่งนี้เสียไป ก็ตัดทิ้ง ก็ดูใบมันแล้วก็สดชื่น เขียวดี ดอกก็ออกมาดีครับ ก็เราจะใช้เฉพาะ ยาฆ่าเพลี้ย เชื้อรา แค่นั้น เน้นๆ สำคัญเลย แล้วก็น้ำไม่ให้ขาด แต่ตอนนี้ปล่อยมาก่อน ปล่อย ปล่อยก่อน เว้นๆ เพราะว่าถ้าไม่เกิดโรคเราก็ไม่ต้องฉีดครับ ถ้ามันงามเราก็ไม่ต้องไปเติมอะไรทั้งสิ้น ปล่อยมัน ถ้ามันดูแล้วมันเหลืองมัน อย่างเนี้ย ถ้ามันเหลืองเนี่ยค่อยเติมพวกแมกนีเซียม พวกแคลเซียม โบรอน แล้วก็ยาฆ่าไรแดง เชื้อราก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก ถ้าบำรุงเยอะก็ ก็ดีครับ ใครมีทุน แต่บางทีบำรุงมากไปก็ ต้นไม้พวกนี้มัน มันเร่งไม่ได้ครับ เร่งเมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้น ต้องค่อยๆปล่อยมันปรับสภาพไป เรื่อยๆ มันถึงจะ หากินได้ไปเรื่อยๆของมันเร่ง เร่งแบบมะม่วงน้อยหนาไม่ได้ ก็ หลายต้นอยู่ครับ ก็ไปเรื่อยๆ นี่ต้นนี้ก็ กำลังฟื้นตัว ต้นนี้ก็ฟื้นตัวแล้ว ต้นนี้ก็ ปลูกพร้อมกัน แต่ต้นนั้นจะงามกว่า ต้นนี้ก็จะโรย ขี้วัวไว้รอบนี้ ถุงหนึ่ง แค่นั้น ก็ดูทรงพุ่มก็ ไปได้ดี ก็อาจจะมีปัญหาอยู่เรื่องใบโรค ก็เนี่ยครับ ดูแลไป ถ้ามันอยู่แล้วก็ดูแลต่อ ถ้าไม่อยู่แล้วก็เตรียมปลูกใหม่ ถ้าแก่มากก็ปวดหัว มันอยู่ที่ดินด้วยครับ อยู่ที่ดิน ถ้าดินดี มันก็ ไปได้เรื่อยๆ